ในเย็นวันศุกร์วันหนึ่งระหว่างที่กำลังทำความสะอาดตามปกติ เด็กหญิงที่ชื่อสแมนธาก็ได้ไปพบภาพวาดในห้องของน้องชาย ซึ่งภาพวาดนั้นทำให้การใช้ชีวิตในแต่ละวันของเธอตกอยู่ในความหวาดระแวง ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกคนเข้าสู่เกมที่มีชื่อว่า Backyard นะครับ หรือว่าสวนหลังบ้านนั่นเองนะ จากพล็อตที่เราอ่านไปตอนต้นนะครับ มันทำให้เกมนี้น่าสนใจมากเลยเว้ย ผมก็เลยซื้อมาเล่นให้คุณผู้ชมดูในวันนี้นะครับ จากเรื่องจริงของเด็กหญิงนะครับ แล้วก็น้องชายของเธอ หุยสร้างจากเรื่องจริงด้วยเหรอ มันเป็นเย็นวันศุกร์และฉันกำลังกลับจากโรงเรียน บ้านของเราน่ะอยู่ห่างไกลจากชุมชน เดินทางไม่ค่อยสะดวก ดังนั้นฉันก็เลยจะมาทางลัด ฉันเดินไปที่สวนหลังบ้านเสมอ แต่ว่าแค่เห็นน่ะก็รู้สึกไม่สบายใจแล้ว จากสวนหลังบ้านก็เข้าสู่ป่าเล็กๆ ที่น่ากลัวยิ่งขึ้น และมันดูเหมือนว่าทุกสิ่งเริ่มต้นขึ้น จากสิ่งที่ฉันเจอในป่าวันนั้น วันนี้ได้พากย์เสียงเป็นน้องผู้หญิงนะครับคุณผู้ชม ใครที่ดูอยู่แล้วมือกำลังว่างก็อย่าลืมที่จะกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะ ผมต้องเดินไปไหนวะ เดินไปข้างหน้าปะ เพราะว่าน้องบอกว่าน้องทางลัดแล้วก็ไปเจอป่า ข้างหน้ามันก็ใช่ป่าปะวะ น่าจะใช่นะครับตัวนี้มันน่าจะเป็นป่านะ ตัวนี้มีถังขยะอยู่ด้วยครับ บรรยากาศมันน่ากลัวอยู่เนี่ย ไม่รู้ว่าเกมไม่มีเสียงเกมหรือว่าตอนนี้มันไม่มีเสียงอะไร มีใครซ่อนอยู่ในถังขยะปะเนี่ย เดินไม่ได้ด้วยครับคุณผู้ชม กระโดดก็ไม่ได้ มาติดขอบ แล้วผมจะไปยังไงอะ เดินได้ปะอุ้ยตรงนี้เดินได้ โอเคตรงนี้บ้านคนปะวะ น่าใช่นะ โหแล้วหนูเดินผ่านป่าเล็กๆที่มันน่ากลัวแบบนี้ พี่ก็กลัวเหมือนกันนะหนู อะไรอะ เฮ้ย หมาตายเหรอ โอ้ไม่นะ เขามาอยู่ตรงนี้ได้ไงอะเจ้าของขี้เกียจฝังเขาเหรอ จริง เจ้าของมันคือใครอะ ทำไมไม่ฝังหมาตัวเองอะเอ้ย โอ้โห หมาตายทั้งตัวแม่งเอามานอนแบบทิ้งอยู่ตรงบ้านกู อันนี้ใช่บ้านเราหรือเปล่าวะ บอกมั่วไปแล้วนะครับว่าเป็นบ้านผมอะ เข้าทางไหนเอ่ย ตรงนี้เป็นห้องเก็บของครับคุณผู้ชม เข้าได้เหรอ เข้ามาแล้วครับ ดูเหมือนจะเป็นโรงจอดรถปะ แต่ว่าไม่มีรถนะครับ มีเป็นห้องเก็บของแทน ตรงนี้เป็นห้องน้ำครับ ไม่มีใครอยู่ กลับมาแล้วเหรอลูก วันนี้เป็นไงบ้างที่โรงเรียนน่ะจำได้ไหมว่าวันนี้วันอะไรน่ะ ค่ะจำได้ค่ะ ไปเก็บของเข้าห้องก่อนนะลูก เดี๋ยวแม่จะบอกว่าวันนี้ลูกต้องทำอะไรบ้าง ทำไมแม่เราหน้าตาแบบเหมือนไม่ใช่คนดีเลยวะ แต่แม่บอกให้เอาของไปเก็บเนี่ย เพราะงั้นน่าจะอยู่ชั้นบนมั้ง สวัสดีค่ะ มีใครอยู่อีกไหมคะ ในบ้านหลังนี้ อะไรอะ เป็นรอยอะไรไม่รู้เลยครับ อันนี้ห้องใครก็ไม่รู้ เปิดไม่ได้ด้วย น่าจะเป็นห้องน้องเราหรือเปล่า ห้องนี้เปิดได้ครับ อันนี้ก็เปิดได้ อันนี้มีใส่ลักให้วางของนะครับ แต่ว่าเราโซนตรงนี้ก่อน อันนี้น่าจะเป็นห้องพ่อกับแม่นะครับโอเค พองั้นก็เอากระเป๋าเก็บปึ๊บเรียบร้อย มีแต่โปสเตอร์หนังผีนะครับคือตามในพล็อตเนี่ยเขาบอกว่าเราอะชอบดูหนังผีมากเลยเว้ยคุณผู้ชม ไม่รู้ว่าเราหลอนไปเองหรือยังไงอะไรประมาณนี้ ลงไปหาแม่ครับ ห้องน้องก็ยังกดไม่ได้ มาแล้วค่ะแม่ จะให้หนูทำอะไรคะ วันนี้เป็นเย็นวันศุกร์นะลูกซึ่งหมายความว่าเราเนี่ยต้องทำความสะอาดบ้านนะ แล้วหนูจะต้องทำไงบ้างคะงั้นสิ่งที่ลูกต้องทำก็คือลูกน่ะไปรวบรวมขยะมานะและลูกก็เอาไปทิ้งข้างนอกผ่านป่าไปนะ โอเคครับคุณผู้ชม quest แรกที่ได้รับจากแม่ก็คือเก็บขยะครับ เริ่มจากตรงไหนก่อนนะ ห้องน้ำมีปะ ดูเหมือนว่าเราจะยังไม่มีถุงขยะปะ อ๋อนี่ไง มาเราเริ่มจากห้องน้ำก่อนเลยเก็บที่ห้องน้ำต้องกดค้างด้วยนะ โอเคเสร็จเรียบร้อยครับเฮ้ย อะไรอะ แม่ใครก็ไม่รู้อยู่นี่แม่ ชิบหายแล้ว พ่อเหรอ บูสแมนธากลัวไหมลูกจุดๆครับ <laughs> คือเราแบบชอบดูหนังสยองขวัญน่ะมันไม่กลัวเลยอะ นี่มันเป็นคืนแห่งความสยองขวัญใช่ไหมทำความสะอาดอยู่แล้วลูกใช่แล้วค่ะโอเคงั้นก็ทำไปเถอะนะโชคดีนะลูก อยู่ดีพ่อแม่งมาแอบดูกูทำไมเนี่ย แล้วตัวอย่างสูงเลยหรือว่าเราตัวเตี้ยเกินไปวะ เราเป็นเด็กผู้หญิงนะครับตัวน้อยน่ารัก ต่อไปก็คือไปเอาจากห้องน้องชายเราครับซึ่งน่าจะเป็นห้องนี้แหละมั้ง ไมค์เขาไม่ค่อยชอบให้มีคนเข้าไปในห้องเขาโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตน่ะ งั้นฉันก็จะไปทำความสะอาดห้องอื่นก่อนจนกว่าไมค์จะออกมาจากห้องแล้วกันนะ ฮันแน่ไอหนุ่มคนนี้มันมีลับลมคมในเพิ่งจะ6 ขวบไปนะทำไมในห้องมันมีความลับอะไรหนาวะ ต่อไปก็ขยะห้องพ่อกับแม่ครับ คุณผู้ชมตอนนี้ผมแย่แล้วคือผมเดินหาถังขยะในห้องครัวมาพักนึงแล้ว มันอยู่ไหนวะ โอ้โหแม่งมาซ่อนอยู่นี่ กูหาไปเถอะหาไป10-20 นาทีมาซ่อนอยู่นี่ครับคุณผู้ชม โอเคใครจะไปรู้วะ ตอนนี้ก็เหลือห้องสุดท้ายเนี่ยก็คือห้องไม้ ไม้จะลงมาได้หรือยังน่ะ พี่จะเก็บขยะไปทิ้งน่ะ อุ้ยเปิดได้แล้ว ไม้ ไม้ก็ไม่อยู่นี่หว่า ขยะห้องไม้อยู่ไหนวะนี่อยู่ตรงนี้ มีเหมือนกระดาษครับขยะในห้องไม้ ตอนที่ฉันกำลังทำความสะอาดห้องน้องชาย ฉันก็เจอกับรูปวาดรูปนั้น อุ้ย ในภาพมีเรานะครับแล้วก็ครอบครัวเรา ไอ้ตัวดำๆตัวใหญ่ๆนั่นมันคือตัวอะไรวะ พี่มาทำอะไรที่นี่นะ ผมบอกพี่แล้วใช่ไหมว่าไม่ให้พี่เข้ามา คือพี่แค่กำลังเข้ามาทำความสะอาดนะไหม คือไหมทุกอย่างมันโอเคไหม ทุกอย่างมันโอเคน่ะพี่ออกไปเถอะ ทำไมอะพี่แค่มาเก็บขยะเองไหมทำไมไม้ต้องไล่พี่แบบนี้ด้วย พี่เป็นพี่แกนะ พระเจ้านี่มันอะไรน่ะ มันคือคนหรือปีศาจกันแน่นะ หรือเป็นเพราะเขาคนนั้นหรือเปล่าที่ทำให้ไม้เริ่มมีพฤติกรรมแบบนี้น่ะ ฉันจะต้องไปบอกเรื่องนี้กับพ่อแม่แต่ก่อนอื่นฉันต้องทำความสะอาดให้มันเสร็จก่อน แม่ไม้น่ะมันแปลกไปแล้วนะแม่พ่อ คือมันวาดรูปตัวอะไรก็ไม่รู้คือมัน <laughs> โอเคเราต้องเอาขยะไปทิ้งก่อน <laughs> ไม่ตื่นเต้นไม่ตื่นเต้น เขาบอกเราออกผ่านป่าเพราะงั้นก็น่าจะต้องไปทางเดิมนะครับ จริงด้วยที่เราเข้ามา ผมว่าตอนที่เราเอาขยะไปทิ้งนี่แหละคุณผู้ชม แม่งน่าจะโดนอะไรสักอย่างหนึ่งก่อนนะ เอ้า น้องหมาล่ะ น้องหมาไม่อยู่แล้ว ศพน้องหายไปแล้วครับคุณผู้ชม ชิดเจ้าของมาเอาคืนเหรอ หรือไง อย่ามีใครมานะเว้ย หนูเป็นแค่เด็กผู้หญิงตัวเล็กๆนะคะ หนูสู้ใครไม่ได้หรอกเฮ้ยใครอะ เอ้ยหยุดนะ ตัวแม่งใหญ่เหมือนในรูปวาดของไม้เลยอะ ทิ้งขยะไปก่อนครับมันเดินไปนู่นแล้ว ตอนนี้เราก็ต้องกลับบ้านใช่ไหม แต่มันเดินไปคนละทางกับเรานะครับผมก็ค่อนข้างรู้สึกปลอดภัยขึ้นมานิดนึง บรรยากาศเกมแม่งโคตรกดดันเราเลยอะ เกมก็ทำดีนะครับถือว่าทำดีเลย คือมีเสียงซาวจังหวะที่ควรมี ฉันได้เอาภาพวาดของน้องชายฉันให้พ่อแม่เราดู ไม้ลูกวาดใครน่ะอยู่ตรงเนี้ย บอกแม่หน่อยสิว่าเขาคือใครน่ะ คือแม่ครับ แล้วตรงนี้ล่ะลูกคือลูกเหรอ โอเคช่างมันแล้วตรงนี้ล่ะ พ่อครับ แล้วนี่ก็สแมนธาใช่ไหม ครับผมพี่ผมครับ แล้วนี่มันคือใครอะไม้ แล้วคนนี้ล่ะคือใครลูก ไม้บอกแม่สิ บอกแม่ว่าเขาคือใคร พูดสิไม้พูดเร็วเข้าพูดสิลูก ผมพูดไม่ได้ครับเขาบอกไม่ให้ลูกบอกเหรอ ผมพูดไม่ได้ครับเขาจะทำร้ายลูกหรือเปล่าน่ะ ผมพูดไม่ได้ครับแม่ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยกระพริบ เป็นรูปวาดเราในตอนนี้เขากำลังจับตาดูลูกอยู่ไหมเขาเป็นใครน่ะแล้วเขาเข้ามาในบ้านเราไหมลูกผมไม่หยุดเลยนะเขาชื่ออะไรอายุเท่าไหร่แล้วก็ไปเจอเขาตั้งแต่เมื่อไหร่เฮ้ยบ้าบอสิ้นดีเด็กคนนี้เนี่ยมันกำลังแต่งเรื่องพยายามจะให้พวกเราเนี่ยไปสนใจในตัวเขาไหมเรื่องทั้งหมดนี่น่ะมันเป็นเรื่องล้อเล่นหรือเปล่าน่ะ แม่ไม่มีเวลาให้เรื่องไร้สาระแบบนี้นะอย่ามาทำแบบนี้อีกนะไหม แล้วก็ลูกด้วยหยุดทำให้น้องของลูกน่ะกลัวด้วยเรื่องสยองขวัญของลูกได้แล้วน้องลูกน่ะกำลังจะเป็นบ้าแล้วนะ ไม้ ออกไปซะ ไม้พี่ขอโทษที่เอาเรื่องนี้ไปบอกพ่อแม่นะไม้พี่ไม่รู้ว่าเขาจะดุไม้ขนาดนี้อ่ะ หลังจากการคุยกันครั้งนั้นความรู้สึกกังวลก็เพิ่มมากขึ้นเพื่อให้ใจเย็นลงน่ะฉันพยายามเขียนเรื่องราวต่างๆให้เพื่อนฟังอย่างดีที่ตอนนั้นฉันมีเพื่อน แล้วคือเธอคิดว่ามันเป็นความผิดของฉันจริงๆเหรอเธอคิดว่าฉันทำให้เขากลัวด้วยเรื่องสยองขวัญของฉันเหรอเฮ้ยมันไร้สาระน่าตอนนี้พวกเขาคิดว่าไม้น่ะกำลังเล่นตลกอยู่แต่ถ้ามันไม่ใช่การเล่นตลกล่ะมันจะเป็นยังไงนี่เธออย่าเพิ่งกังวลไปเลยนะมันก็เป็นแค่จินตนาการของไม้เท่านั้นแหละนะถึงแม้ว่ามันจะแปลกๆไปหน่อยก็ตามแหละนะแล้วก็การที่แม่เธอน่ะโทษเธอไปซะทุกเรื่องน่ะมันก็เป็นเรื่องที่โง่เง่าสิ้นดีแล้วก็นะเธอได้ดูเรื่อง Q People หรือเปล่าอะไม่อะฉันไม่ได้ดูเลยฉันไม่ได้รู้สึกอยากดูอะไรเลยหลังจากเจอเรื่องราวทั้งหมดนี้มาอะไรนะเธอต้องไปดูนะโรเบิร์ตแสดงได้เยี่ยมมากเลยนะคือเขาไม่ทำให้ผิดหวังเลยน่ะฉากสุดท้ายน่ะเขาก็แสดงได้แบบขนลุกเลยอะโอเคโอเคฉันว่าเธอก็พูดถูกนะไปดูเลยนะแล้วก็บอกฉันด้วยว่าเธอน่ะคิดยังไงแล้วก็อย่าไปกังวลนะทุกอย่างน่ะมันจะต้องดีขึ้นโอเคโอเคได้เลยเดี๋ยวฉันจะไปที่ครัวนะแล้วก็ไปกินคุกกี้โอเคขอให้โชคดีล่ะ โอ้โหแล้วมันมืดขนาดนี้นะ ทำไมหนูต้องไปกินตอนนี้ลูก กด F เปิดไฟฉายไม่ได้ครับ กดเปิดห้องพ่อแม่ไม่ได้ ห้องไหมอะ ห้องไหมก็กดเปิดไม่ได้ ผมว่าผมต้องโดนดีแน่เลยอะ อย่านะเว้ย แค่จะไปกินคุกกี้นะ คุกกี้อยู่ไหน โอ้คือตัวเราเตี้ยนะครับเราต้องมาหยิบเก้าอี้ก่อนด้วย มาซ่อนอยู่นี่นี่เองฮึบเรียบร้อย หันไปเจอใครปะเนี่ย ไม่เจอครับ จังหวะกลับไปที่ห้องนี่แหละคุณผู้ชมครับ เกมบรรยากาศไม่โคตรกดดันเลยอะ น่ากลัวมาก ไม่มีเสียงอะไรทั้งนั้น มีแต่ความเงียบ ไม่ อะไรอะ เจออะไรวะ เสียงอะไรน่ะ เสียงอะไร ไม่มันคุยกับใคร เสียงใครพูดเลยไม่รู้แล้วฟังไม่รู้เรื่อง ไม้แอบดูแล้วอยู่อะ พี่ต้องการอะไร เธอกำลังคุยกับใครอยู่นะไม้ ไม่มีใครนี่ ใครอยู่ในห้องของเธอไหม ไม่มีใคร ไม้เปิดประตูเดี๋ยวนี้ พี่บอกให้เปิดประตูไง พอได้แล้วนะไม้ให้พี่เข้าไปใครอยู่ข้างในกับเธอ ไปให้พ้นนะพี่ ให้พี่เข้าไปเดี๋ยวนี้นะ ไม่ Let me in ก็ไม่มีใครนี่หว่า โอ้โหแล้วไม้แม่งนั่งร้องไห้เลย ไม้เป็นอะไร ก็พี่ได้ยินเสียงไม้คุยกับใครจริงๆอะ ขอโทษนะไม้เธอเจ็บไหม ไปให้พ้นนะ ออกไปได้แล้วออกไป พี่ขอโทษจริงๆนะไม้ที่ทำเธอเจ็บน่ะ เชื่อเปิดประตูกระแทกน้องเหรอวะเนี่ยกู ปิดประตูไว้ครับ แล้วก็นั่งกินคุกกี้ที่เตียง โอ้พระเจ้านี่มันเกิดอะไรขึ้นกันนะ คือฉันได้ยินเสียงใครแน่ๆในห้องนั้นน่ะ แต่ว่าใครล่ะใครจะมาหาดึกดื่นป่านนี้น่ะ กับเด็กอายุ6 ขวบที่แอบมาหาเหรอ แล้วคนที่เขาเข้ามาในห้องเขาหายไปไหนแล้วล่ะ บางทีแล้วฉันอาจจะระแวงมากเกินไปจริงๆมั้ง แต่ไม่ว่าจะยังไงฉันก็ต้องบอกพ่อกับแม่เกี่ยวกับเรื่องนี้ แล้วเราไม่รอเช้าก่อนเหรอเราจะมาฟ้องแม่ตอนนี้เลยนะ พ่อหายไปไหนไม่รู้ครับ มีแต่แม่ แม่ แม่คะแม่คะ ไม้เขาอะ ใจเย็นๆลูกรักใจเย็นๆใจเย็นๆแม่รู้แล้ว หนูกลัวนะคะแม่ไม่ต้องกลัวเลยนะลูกทุกอย่างน่ะจะโอเคเดี๋ยวแม่กับพ่อน่ะจะจัดการเองนะ จริงเหรอคะ จริงสิลูกตอนนี้น่ะลูกก็ไปที่เตียงนะลูกรักแล้วลูกก็ไปนอนนะลูกต้องการพักผ่อน โอเคค่ะแม่ขอโทษด้วยค่ะไม่เป็นไรนะลูกไปนอนได้แล้วลูกรัก โอ้โหก็คือแม่เราแบบปัดเรื่องทิ้งส่งๆไปแบบนี้เหรอ แม่บอกแม่รู้แล้วแม่รู้แล้วใจเย็นนะแม่รู้อะไรอะแม่ไม่รู้เลยหรอกว่ามีใครบางคนน่ะ ทุกอย่างมันจะเรียบร้อยดีนะลูก ว่ามันมีคน ฝันเหรอ ฝันอะไรอะ ขยะเต็มเลย ฉันต้องทำความสะอาดห้อง โอ้ย เกมไม่มี jump scare เนี่ยโคตรน่ากลัวเลยอะ ขยะโอเคเอาคุกกี้มากินแล้วขยะเต็มเลย หยิบทิ้งครับ ไม่เอ้ยกินแล้วก็ไม่ทิ้งไม่เก็บ หัวใจกูจะวาย โอเค บางทีแล้วอาจจะมีขยะอยู่ข้างใต้เตียงก็ได้นะ ใต้เตียงเหรอ มุดไงอะ อันนี้เหรอ ไม่ได้ครับ มุดได้ไงวะ อ๋อ เฮ้ย อะไรอะ ทำไมมันเป็นเงาคน คือเรา ไม่สนใจเลยเหรอ มันเป็นเงาคนนอนกอดเข่าอยู่ครับคุณผู้ชม เนี่ย พองกหน้าขึ้นมาคือเงาไม้เหรอ เหลืออะไรอะทำไมเรามองข้ามมันไปวะ ไม่ เธอเป็นอะไรนะก่อนหน้านี้ จับสแกร์กูอีกปะเนี่ย อุ้ย ยื่นขยะให้ด้วยครับ ไม่เหลืออะไรแล้ว หมายถึงอะไรอะหมายถึงขยะหรือว่าหมายถึงคนที่มันนอนขดตัวอยู่ใต้เตียงวะ ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ แม่งเอ้ยเกมนี้ อะไรวะเนี่ย เมื่อวานนี้ลูกทำอะไรนะฮะ คือมันเป็นอุบัติเหตุนะคะหนูไม่ได้ตั้งใจยายโง่เธอเห็นสิ่งที่เธอทำกับหน้าเขาไหมนะฮะหนูไม่ได้ตั้งใจนะแต่คือเขาคุยกับใครสักคนอยู่ในห้องนะแม่มีใครบางคนมาหาเขานะตอนกลางคืนน่ะหนูได้ยินน่ะมันเป็นเสียงผู้ชายพอได้แล้วแต่ว่าฉันบอกว่าพอได้แล้วยังไงล่ะแล้วหน้าไม้กับหน้าพ่อคือแบบดีใจจัดที่เห็นกูโดนด่าก่อนหน้านี้ก็มีภาพวาดอะไรก็ไม่รู้ตอนนี้ก็มีผู้ชายบางคนมาอีกเธอกำลังจะเป็นบ้าเพราะหนังของเธอนะรู้ไหมและต่อไปนี้เธอห้ามดูทีวีนะเป็นเวลา1 เดือนและห้ามใช้โทรศัพท์ด้วยมีบางคนมาหาเขาจริงๆนะคะตอนกลางคืนน่ะไม้น่ะอาจจะถูกจับตัวไปก็ได้นะหรืออาจจะถูกพาไปฆ่าก็ได้นะคะพ่อกับแม่คือจะไม่สนเลยเหรอแล้วพ่อกับแม่ก็มาโทษหนูอีกนะพ่อกับแม่น่ะเป็นพ่อกับแม่แบบไหนกัน อุ๊ย เสียงตบหน้า คือหนูเตือนก็เพราะหนูเป็นห่วงน้องชายหนูนะ ฉันถูกตัดขาดจากทีวีและโทรศัพท์ไป3 เดือน และฉันก็ถูกห้ามไม่ให้คุยกับน้องชายฉันแม้แต่จะเข้าใกล้ก็ตาม โง่โง่โง่นางโง่ ถ้าฉันเป็นคนที่เห็นแก่ตัวเรื่องแบบนี้มันคงไม่เกิดขึ้นหรอก ฉันคงไม่ทำให้น้องชายของฉันเจ็บตัวฉันคงไม่ถูกทำโทษแบบนี้ แล้วฉันก็ไม่ต้องมาทะเลาะกับพ่อแม่แบบนี้ด้วย เป็นเพราะว่าหนังสยองขวัญพวกนี้มันก็เลยทำให้ฉันน่ะระแวงไปหมด ฉันจะต้องจัดการกับพวกมัน บางทีถ้าเกิดพ่อแม่ฉันกลับมาจากที่ทำงานและเห็นว่าฉันเอาโปสเตอร์พวกนี้ไปทิ้งน่ะเขาอาจจะให้อภัยฉันก็ได้นะ โอ้ก็คือน้องตำหนิตัวเองรัวๆเลยอะ เอาโปสเตอร์ไปทิ้งครับคุณผู้ชม ทั้งด่าตัวเองทั้งแบบโทษตัวเองเต็มไปหมดเลยอะ ผิดอะไรอะ หนูไม่ผิดนะลูก หนูเป็นห่วงน้องนี่ แล้วก็ต้องมาทิ้งของที่ตัวเองรักครับ ทีละแผ่นทีละแผ่น หนูชอบหนัง horror แล้วมันผิดตรงไหนคะ เฮ้ยแต่บางทีถ้าเกิดเรายังเด็กอยู่เนี่ยเราอาจจะจิตหลอนไปเองก็ได้นะ ผมเคยเป็นนะครับเวลาดูหนังผีหนังฆาตกรมากๆเนี่ย มันระแวงอะไรแบบนั้นจริงนะเว้ย เก็บหมดแล้วแต่ว่าออกจากห้องไม่ได้ครับ เพราะอะไรอ่ะ อ๋อก็คือทิ้งยันม้วนหนังเลยเหรอ เฮ้ยนี่มันของที่เรารักนะเว้ย เอาไปทิ้งได้ไง ไม่ว่าจะชอบแค่ไหน ก็ต้องทิ้งลงถังขยะหมดเลยอ่ะ แล้วมันมีใครอยู่จริงหรือเปล่าวะ คนที่มันมาตามรังควานน้องเราอะ ยังกดไม่ได้ครับ มีตรงไหนเหลืออยู่ ข้างบนนี้ อันนี้โอเค แล้วก็ต้องเดินตัดป่าเอาไปทิ้งอีกนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรอะ แซมมี่เหรอ ไม่เคย เรียกฉันแบบนั้นนะ ทำไมเขาถึง ไม่ ตอนนี้พ่อกับแม่ไม่อยู่ เพราะงั้นเปิดประตูห้องนะเว้ย ผมน่าจะต้องเอาขยะไปทิ้งครับ โดยที่ กากลัว แม่งเอ้ย เปิดประตูตรงนี้ไม่ได้เหรอ เปิดไม่ได้ด้วยครับ ต้องไปตรงประตู เช็คห้องน้ำก่อน ไม่มีใคร ฮึบ ไม่มีใคร โอเคครับคุณผู้ชม เกมแม่งโคตรน่ากลัวเลยเหงื่อผมแตกหมดแล้วอะ มันไม่มี jump scare นะเว้ย แต่คือทำบรรยากาศดีมากเลยอะ แซมมี่อย่างนั้นเหรอ ดูเหมือนว่าครั้งสุดท้ายที่ไม้ดีๆกับฉันน่ะก็คือตอนที่ฉันมอบมิกกี้เขา อ๋อมิกกี้ก็คือหมาเหรอ ในตอนที่เขายังมีชีวิตอยู่น่ะไม้มีความสุขมาก บางทีฉันอาจจะต้องซื้อลูกหมาตัวใหม่ให้เขานะ ตอนนี้ทุกอย่างมันแตกต่างมันแปลกไปหมดเลย มันก็เป็นแค่ภาพวาดภาพหนึ่ง มันก็เป็นเพียงแค่สวนหลังบ้าน และบางทีฉันก็อาจจะหลอนจากหนังก็ได้ แต่ไม่ว่ายังไงทุกสิ่งน่ะมันก็ต้องการความเอาใจใส่นี่ คือตอนนี้เหมือนเรื่องมันเริ่มกระจ่างขึ้นมาครับคุณผู้ชม เรื่องมันเริ่มแดงขึ้นมาแล้ว เอาของไปทิ้งก่อนครับ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นคือหมาที่เราเห็นตอนต้นเรื่องเนี่ยครับ ก็ดูเหมือนว่าจะเป็นหมาเราเว้ย ที่เราบ่นว่า ใครเอาหมามาทิ้งตรงนี้เนี่ย ไม่ฝังด้วยซ้ำอะไรประมาณนั้น มีใครอยู่ในบ้านหรือเปล่าตอนเนี้ย มีคนรออยู่ที่บ้านหรือเปล่าวะ ฉันไม่ได้ปิดประตูเหรอ ใช่เหรอคุณผู้ชม ปกติประตูมันจะปิดให้อัตโนมัติปะ หรือเราต้องกดปิดวะผมก็ลืมเนี่ยครับ มาทิ้งขยะสองรอบ โอ้โหแล้วเพลงแม่งเริ่มบิวแล้ว ชิต คุณผู้ชมอยู่กับผมไว้นะครับ ไม่ เธออยู่ไหนน่ะ มา ประตูห้องเปิดด้วย เข้าไม่ได้ครับติด อะไรก็ไม่รู้ ห้องเราล่ะ ห้องเราก็กดอะไรไม่ได้เลยครับ ประตูห้องพ่อกับแม่ก็เปิดเหรอ ใครอะ ไม้เหรอ อุ้ย โอ้โหคือเราต้องวิ่งหนีมันนะปุ้ยแต่มันตามเร็วมากเลยอะ มันติด คุณผู้ชม ออก ไหนทำไมมันเป็นรูปวาดอะไรเต็มไปหมดเลยวะ ชิบ มันไม่ตามเราแล้ว ใช่ไหม ไม่ตามเราเลยครับ ดูว่ามันจะติด แต่ตรงนี้มันเป็นเหมือนสุสานอะไรเต็มไปหมดเลยอะ ส่วนหลังบ้านเราอะ เสียงเพลงหายไปแล้ว อย่าตามมานะเว้ย ต้องวิ่งออกมาที่ถนนเลยเหรอ เป็นรูปวาดเต็มไปหมดเลยครับต้นไม้เมืองอะไรเงี้ยเป็นรูปวาดเต็มไปหมดเลย อันนี้คือ เราอยู่ในมุมมองของไม้เหรอใช่ไหม น่าใช่ครับ เราอยู่ในมุมมองของไม้ เพราะเมื่อกี้ไม้นอนอยู่ที่เตียงแล้วเรามาหาไม้เนี่ยก็มีไอ้ตัวนั้นอะโผล่มาจากตรงนี้ แล้วก็วิ่งไล่เราไป พองั้นห้องก็ เข้าได้เลยครับ ต้องไปไหนก่อนวะ ลงไปข้างล่างก่อนเหรอ เสียงประตูแง้มครับ ไปซ่อนในห้อง คืออะไรสรุปมันมีจริงไหมอะไอ้ผีตัวดำๆอะหรือมันเป็นแค่จินตนาการของพี่เราวะ เฮ้ย มันมีจริง คุณผู้ชมครับมันมีจริง ไม่อยู่ไม่มีใครอยู่ใต้เตียง โอ้โหมันก้มมา ไม่ อย่าทำผมเลย เหมือนจะชวนเราไปครับ ชวนไปไหนพี่ เสียงรถตำรวจครับ ผู้ชายคนนั้นน่ะได้หนีไปตำรวจน่ะไม่สามารถระบุตัวตนของชายคนนั้นได้ ตอนนี้เรารู้เพียงแค่ว่าลูกหมาที่เราพบน่ะมันถูกพบอยู่ในถังขยะในภายหลังตำรวจเชื่อว่าชายคนนั้นน่ะตั้งใจจะให้ลูกหมาแก่ไม้นะครับแต่เมื่อไม้ปฏิเสธน่ะชายคนนั้นก็โกรธนะครับแล้วก็ฆ่าลูกหมาทิ้งเหรอในวันรุ่งขึ้นนะครับเขาก็ตัดสินใจเอาลูกหมาน่ะไปทิ้งนะครับเอาไปให้พ้นจากสายตาประมาณนั้นฉันก็ยังคงไม่เข้าใจหรอกว่าเขาต้องการอะไรทำไมเขาถึงต้องการไม้แต่สิ่งที่แปลกที่สุดคือหลังจากเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นไมค์ก็ได้แต่ปฏิเสธที่จะพูดถึงผู้ชายคนนั้นกับตำรวจแล้วก็พ่อแม่แล้วก็ตัวฉัน ตั้งแต่นั้นมาพ่อแม่ของเราก็เริ่มดูแลไม้ดีขึ้น ส่วนหลังบ้านน่ะก็สะอาดขึ้น และฉันก็เลิกดูหนังสยองขวัญก่อนนอนแล้วและไมค์ก็ไม่เคยวาดรูปแบบนั้นอีกเลยแต่ว่าเขาก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว พี่ขอโทษนะไมค์ อุทิศให้กับบ็อกเซอร์นะครับแล้วก็สัตว์เลี้ยงทุกตัวที่ถูกฝังอยู่ในสวนหลังบ้าน ตอนแรกก็ไม่รู้นะครับว่าทำไมเกมถึงตั้งชื่อแบบนี้ แต่ตอนนี้ก็รู้แล้วนะครับ เขาน่าจะสื่อถึงส่วนหลังบ้านที่ไม่ได้รับความดูแลนะครับ ก็เหมือนไม้ปะที่ไม่ได้รับความเอาใจใส่นะครับ แล้วก็เหมือนว่าก่อนหน้านี้เกมมันก็จะสื่อให้เราเห็นว่าพ่อกับแม่เนี่ยก็ไม่ได้สนใจไม้ขนาดนั้นนะครับ คือถ้าไม้ไม่อยากคุยกับใครเนี่ยก็ไม่ต้องคุยนะลูก หรือว่าไม้ไม่ได้อยากให้พี่เข้าไปในห้องเนี่ยก็โอเคก็ตามนั้นนะ คือพ่อกับแม่ไม่ได้ถามไม่ได้เคลียร์ไม่ได้อะไรเลยนะครับ กับปัญหาภายในใจของไม้ว่าไม้เนี่ยเป็นอะไร จนมีใครสักคนหนึ่งนะครับเข้ามาหาไม้จะเอาลูกหมาเนี่ยมาให้ไม้เพราะว่าเขารู้นะครับว่าไม้ต้องการอะไร แต่เมื่อไม้เนี่ยไม่กล้าที่จะรับไว้ชายคนนั้นมันก็ฆ่าลูกหมาทิ้งนะครับ แล้วตอนต้นเกมที่เราเห็นเป็นชายตัวสูงๆดำๆเนี่ยเดินออกมาจากถังขยะเนี่ยผมก็คิดว่ามันน่าจะเอาลูกหมาน่ะไปทิ้ง แต่ก่อนหน้านั้นที่มันไม่ได้ทิ้งเนี่ยที่มันเอาวางไว้หน้าบ้านเราเนี่ยมันก็อาจจะเอามาวางขู่ไหมอะไรประมาณนั้นนะครับ แต่สุดท้ายแล้วนะครับไอ้คนแปลกหน้าคนนั้นอ่ะมันก็ต้องการที่จะลักพาตัวไม้เว้ยเขาบอกว่าอันนี้มันสร้างจากเรื่องจริงนะครับผมก็ไม่อยากจะคิดสภาพว่าถ้าเกิดตำรวจเนี่ยมันมาไม่ทันในตอนจบมันจะเป็นยังไงนะสำหรับไม้แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็มีแค่พี่สาวคนเดียวนะครับที่สังเกตว่าน้องเนี่ยเป็นอะไรน้องเนี่ยแปลกไปนะตั้งแต่ที่เสียหมาไปอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นนะครับคือพ่อกับแม่เนี่ยไม่เข้าใจอะไรเลยนะครับเอาแต่ดุต่อว่าเราว่าเราเนี่ยดูหนังผีมากเกินไปหรือเปล่าระแวงมากเกินไปหรือเปล่าเนี่ยทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยไม้เนี่ยโดนอยู่นะครับโดนจ้องจะลักพาตัวอยู่ในตอนจบของเกมเนี่ยก็เหมือนว่าเกมเขาจะสื่อว่าส่วนหลังบ้านเนี่ยที่มันไม่ได้รับการดูแลนะครับที่มันเละเทะ ก็คือน่าจะสื่อหมายถึงจิตใจของไม้นะครับมันก็เหมือนจิตใจคนที่ไม่ได้รับการดูแลเอาใจใส่นะครับมันก็จะบิดเบี้ยวเละเทะรกไปด้วยนะครับประมาณนั้นอันนี้คือความเข้าใจของผมนะถ้าเกิดผมเข้าใจหรือว่าตีความยังไงผิดก็ขออภัยด้วยนะครับคลิปหน้านะครับจะเป็นคลิปอะไรจะเป็นเกมอะไรก็ฝากคุณผู้ชมติดตามมารับชมกันด้วยนะสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ครับผม บ๊ายบายครับ